มาครับเพื่อนๆครับมาพูดคุยกันในคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลคลิปนี้นะครับกับมิสวินนะครับช่องทีเด็ดมิสวินมาเจอกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าแม่ค่ำคืนวันนี้นี่ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีฟุตบอลลงเตะจริงๆนะก็ยุโรปเขาเป็นช่วงคริสต์มาสอ่ะนะครับก็จะว่ามีการพักแล้วกันแล้วจะมีเดี๋ยวอังกฤษจะกลับมาเตะหลัง วันแกะกล่องของขวัญหรือเราที่เราเรียกกันว่า Boxing Day นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ รอไล่เลียงกันแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ไล่เลียงเรื่องราวของข่าวสารความเคลื่อนไหวฮะเก็บตกหลังเกมก็ได้นะครับจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องราวอะไรมาพูดคุยกันเดี๋ยววันนี้มิสวินไล่เลียงมาให้ได้ติดตามกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องทีเด็ดมิสวินกันอยู่ไล่เลียงกันมาตลอดมิสวินก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามทุกช่องทางนะครับทั้ง YouTube Fanpage Facebook และรวมไปถึงช่องทาง TikTok นะครับยังไงมิสวินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมิสวินไว้ตลอดด้วยแล้วกันนะครับอย่าทิ้งกันไปไหนนะก็เรียกว่า กดติดตามกันไว้ครับกดกระดิ่งเตือนกันไว้คลิปลงเมื่อไหร่ก็จะได้เรียกว่าเปิดดูแล้วก็ ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับมิสวินฝากด้วยครับเพื่อนๆครับกับทีมงานของทีเด็ดมิสเตอร์วินนะสามารถที่จะเข้าร่วมกลุ่มกันได้แล้วกันนะครับมาเป็นพวกเดียวกันผ่านทางไลน์แอดแล้วกันนะครับที่ @ball456 นะครับใส่แอดก่อนนะแล้วก็ BALL 456นะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับมิสวินมีแอดมินดูแลเพื่อนๆตลอด24ชั่วโมงนะครับ ตัวทีเด็ด VIP สอบถามนะครับวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรวมไปถึง เกมให้เล่นนะครับเกมของรางวัลแจกของรางวัลนะครับ อะไรต่างๆมากมายนะเปอร์เซ็นต์เงินคืนก็มีให้ด้วยนะครับยังไงก็ลองสอบถามผ่านทางแอดมินได้นะครับย้ำอีกทีครับที่ไลน์แอดที่ @ball456 นะครับ BALL 456 ไล่เลียงเข้ามาแล้วกันนะครับโดยมิสวินเองก็ วันนี้เนี่ย นะครับไม่ได้วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแต่ว่าเราเก็บควันหลงเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจากค่ำคืนวันอาทิตย์แล้วกันนะครับเป็นหลักนะให้เพื่อนๆได้ติดตามกันคือต้องบอกว่า คือวันเสาร์เนี่ยซิตี้แพ้ไปก่อน นะครับแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย โอ้โหนี่มันใช่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่เป๊ปกัวเดียล่าคนเดิมไหมเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเอลิงฮาลันด์ทำไมเป็นแบบนี้เควินเดอบรอยทำไมไม่ส่งลงโอ้โหคำถามมันประเดประดังนะครับเข้ามาสู่ผลงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งพวกเขาถ้าหลุดไปอย่างเงี้ยมันแทบจะหลุดวงโคจรในการลุ้นแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามในฤดูกาลนี้หลังจากนี้นะครับซึ่ง ในส่วนของ วันอาทิตย์เองเนี่ยนะครับมันก็สองเด้งอ่ะต้องบอกอย่างนั้นนะครับแต่เป็นสองเด้งที่เป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีๆของทางฝั่งแฟนหงแดงลิเวอร์พูลมากกว่านะครับเพราะว่าหลังจากที่แมนซิตี้เองก็สะดุดนะครับ หงแดงลิเวอร์พูลเองก็จะมีหอกข้างแคร่หลักๆก็จะเหลือเชลซีกับอาร์เซนอลนะครับซึ่งอาร์เซนอลนะครับเก็บชัยชนะได้ก็จริงแต่พวกเขาเจอปัญหาใหญ่ก่อนที่จะเจอศึกหนักในช่วง Boxing Day ยาวไปจนถึงปีใหม่3เกมติดเนี่ยนะครับโดยที่จะไม่มีทางด้านของ บุกโยซาก้านะครับปีกตัวหลักที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นเนี่ยมิสวินจะไล่เรื่องอาการบาดเจ็บของซาก้าก่อนแล้วกันนะครับโดยซาก้าเองเนี่ยนะครับเล่นในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในคืนวันเสาร์นั่นแหละคืนเดียวกับที่ซิตี้แพ้ด้วยการบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับในเกมที่อาร์เซนอลนะบุกไปถล่มคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วขาดลอยถึง5-1เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเกมนั้น โอเคนอกเหนือจาก3คะแนนที่อาร์เซนอลคาดหวังควรและทำได้ก็คือ3คะแนนเนี่ยนะฮะก็ได้มาแล้วเนี่ยแต่ปรากฏว่าทางด้านของซาก้าเองนะครับเล่นไม่ถึงจบครึ่งแรกก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บและมันร้ายแรงกันจนถึงขั้นว่าก็สื่อมวลชนอังกฤษแม่งก็สุดยอดอ่ะก็ไปจับภาพจับอะไรนะว่าเฮ้ยเดินไม่ไหวชาก้าถึง ต้องใช้ไม้ค้ำช่วยพยุงในการเดินนะครับมันก็มีภาพหลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่นะครับเพื่อไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายเนี่ยนะครับในส่วนของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลกุนซือแอปเปิลใหญ่เนี่ยก็ออกมาพูดถึงปัญหาการบาดเจ็บตรงนี้บอกว่าเฮ้ย คาดหวังว่าเนี่ย ซาก้าเนี่ยอาการบาดเจ็บจะดีขึ้นอย่างไรก็ตามเนี่ยรอผลการตรวจนะครับ การสแกนของ ซาก้าก่อนนะครับซึ่งน่าจะมีปัญหาที่แฮมสตริงนะครับซึ่งเป็นแผลเก่าและก็จะขอแจ้งนะครับผลการตรวจของ บุกโยซาก้าเนี่ยนะครับก่อน Boxing Day นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้ทราบกันว่าทางด้านของบุกโยซาก้าอาการเป็นอย่างไรได้บ้างนะครับแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าปฏิเสธที่จะพูดถึงอาการบาดเจ็บของลูกทีมคนเก่งไปตรงนี้นะครับแต่ก็ไปตั้งความหวังไว้ที่ลาฮิมเซอร์ลิงครับที่จะรับภาระแทนนะครับเพราะว่า เอาเป็นว่าโดยตำแหน่งดีกว่า เซอร์ลิงเป็นจอมเก่าวัย30ปีประสบความสำเร็จกับแมนซิตี้นะครับแล้วก็ย้ายมาเชลซีก็อยู่ในระดับที่ลุ่มๆดอนๆหน่อยนึงจนเนี่ยด้วยอายุที่มันเยอะขึ้นกับการเล่นปีกกับผลงานที่มัน drop ลงไปเนี่ยนะฮะแต่ถ้าโดยตำแหน่งก็จะมีลาฮิมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเรียกว่าพร้อมที่จะลงเล่นนะหรือว่าจะเล่นแล้ว ทำผลงานในเป็นตัวแทนให้กับ บุกโยซาก้าได้นะครับโดยอาร์เตต้าคาดหวังว่าถึงเวลาละที่การดึงของลาฮิมเซอร์ลิงมาจากเชลซีแบบยืมตัวเนี่ยจะมีผลต่อฤดูกาลในครั้งนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับท้ายสุดเนี่ยสื่ออย่างเดอะมิเรอร์นะครับก็ออกมาระบุว่าการบาดเจ็บของซาก้าจะสะเทือนถึงการคว้าแชมป์หรือการลุ้นการคว้าแชมป์ของอาร์เซนอลอย่างแน่นอนและนับเป็นเรื่องดีที่ลิเวอร์พูล รู้ว่าอาร์เซนอลเจอข่าวแบบนี้นะครับซึ่ง เดอะมิเรอร์นะครับฟันธงออกไปในมุมในลักษณะที่ว่าการขาดชาก้านี่แหละจะเป็นผลสำคัญที่บั้นปลายแล้วอาร์เซนอลจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกหรือลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โอ้โหร้ายแรงไปกันจนถึงตรงนั้นเลยนะครับเดอะมิเรอร์คาดการไว้แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขณะที่ในส่วนของการชนะของอาร์เซนอลในวันเสาร์การแพ้ของซิตี้ในวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ เริ่มที่คู่ของแมนยูก่อนปรากฏว่าเปิดบ้านโอเคเราไม่ต้องพูดถึงว่าแมนยูจะมาแย่งลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลอะไรแต่อย่างใดนะแต่เล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ ต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับเกมนี้เนี่ยมันผิดพลาดไปหมดแม้ว่าจะวางระบบ 3-4-3 ตามถนัดของรูเบนอโมริมก็ตามนะครับบอร์นมัธเนี่ยบุกนำก่อนนาทีที่ 29 นะครับจากลูกโหม่งของดินฮุยเซ่นแล้วก็ครึ่งหลังมาได้อีก2ประตูครับจุดโทษปัญหาคือว่าทางด้านของจัสตินไคเวิร์ตท้าดวลกับทางด้านของนุแซมัสราวีแล้ว เอาชนะได้แบบเบ็ดเสร็จขาดลอยนะครับมัสราวีเตะร่วงล้มไปในเขตโทษตรงนั้นยังไงก็ต้องเป่าชี้เป็นจุดโทษนะครับและทางด้านของจัสตินไคเวิร์ตลูกชายของอดีตดาวยิงชื่อดังอย่างแพทริกไคเวิร์ตเนี่ยขึ้นมายิงเองก็หนีเป็น 2-0 นะครับในนาทีที่ 61 และ2นาทีถัดมา ก็มาได้อองตวนเซเมโยยิงนะครับหนีเป็น 3-0 มันจบแล้วครับ 3-0 เนี่ยเรียกว่าวางจอยดีกว่านะครับแล้วก็เลยทำให้แมนยูนั้นนะครับอยู่อันดับที่13 มีเพียงแค่ 22 คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนบอร์นมัธนะครับมี 28 คะแนนนะครับขึ้นมารั้งอันดับ 5 ของตารางแบบสวยงามเลยทีเดียวในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับ เชลซีนะครับทำได้แค่บุกไปเสมอกับทางด้านของเอเวอร์ตัน 0-0 ครับบุกแล้วเจาะแล้วเจาะไม่เข้าเอาละเชลซีเนี่ยจะเริ่มเรียกว่าทำงานของตัวเองได้แบบมีอุปสรรคแล้วเพราะว่าอะไรครับ เพื่อนๆเพราะว่า ทุกทีมหันมามองเชลซีแล้วว่านอกเหนือจากลิเวอร์พูลนอกเหนือจากอาร์เซนอลแล้วก็มีเชลซีนี่แหละที่หลังจากนี้เฮ้ยกูจะไม่ประมาทเอาว่ากันอย่างนั้นแทนที่ว่าเฮ้ยก่อนหน้านั้นปีก่อนเล่นกับเชลซีเฮ้ยบุกได้ลุยได้แต่ตอนนี้ทุกทีมเริ่มที่จะระแวดระวังแล้วว่าเชลซีคือทีมที่มีศักยภาพพอที่ไปลุ้นแชมป์ในบั้นปลายทำให้เชลซีเองที่เตะก่อนลิเวอร์พูลแท้ๆถ้าชนะจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแต่พวกเขาทำไม่ได้นะครับทำได้แค่บุกไปเสมอเอเวอร์ตัน 0-0 ก็เป็นยิ่งเป็นข่าวดีเข้าไปใหญ่ของทางด้านลิเวอร์พูลนะครับส่วนลิเวอร์พูลเอง เล่นกับสเปอร์ภาพมันก็ควรออกมาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วยิงกันเยอะคู่นี้9ลูกบ้าไปหรือเปล่าเล่นกันยิงกันแม่งอย่างกับฟุตซอลซึ่งก็ต้องบอกว่าสเปอร์แม่งก็ทรงนี้อยู่แล้วครับคือกูก็ไม่สนเปิดหน้าบุกแล้วคุณไปดูนะจังหวะที่ได้ประตูของลิเวอร์พูลเนี่ย2ลูกเนี่ยอย่างน้อยๆ2ประตูแรกลิเวอร์พูลเปิดบอลมงบอลเข้าไป หรือ เปิดมงตั้งแล้วก็มงทำประตูเข้าไปเนี่ย 2-0 แรกเนี่ย กองหลังสเปอร์ไม่ได้สัมผัสบอลสักนิดเลยนะครับจาก2ประตูแรกที่ทางด้านของลิเวอร์พูลทำได้นะครับไล่เรียงกันอย่างนี้ลิเวอร์พูลได้จากหลุยส์ดิอาซนะครับหม่งเข้าไปเทนเปิดดิอาซหม่งเหมือนไม่มีกองหลังสเปอร์ยืนนะครับอันนั้น 1-0 2-0 จากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับมีเปิดมงตั้งกลับมาแล้วแม็กอลิสเตอร์ก็สังหารเข้าไปนะครับเจมส์แมดิสันยิงไล่มาเป็น 1-2 นะครับแต่โซโบสไลก็ยิงหนีให้ลิเวอร์พูลเป็น 3-1 แล้วก็ลิเวอร์พูลฉีกหนีเป็น 4-1 จากโมซาร่านะครับโมซาร่าทำประตูที่2ให้กับตัวเองยิงให้ลิเวอร์พูลหนีห่างสเปอร์ไปเป็น 5-1 ยิงไป229ประตูแซงหน้าทางด้านของบิลลี่ลิดเดลที่ทำไป228ประตูขึ้นไปรั้งอันดับ4ดาวซัลโวตลอดกาลของหงแดงลิเวอร์พูลอีกด้วยจากนั้นเดยันคูลู เซฟกี้ กระโดด half volley ครับสเปอร์ไล่มา 2-5 โดมินิกโซลันเก้สเปอร์ไล่มา 3-5 บอลสนุกชิบหายเลย8ลูกแต่สเปอร์ตามหลังนะและบุกของสเปอร์ท้ายสุดโดนลิเวอร์พูลย้อนศรนะหลุยส์ดิอาซมายิงประตูปิดท้ายนะครับแล้วก็เป็นแอสซิสต์ของโมซาร่าด้วยนะครับลิเวอร์พูลบุกเอาชนะสเปอร์สุดมัน 6-3 บอลอะไรกันนี่นะครับก็ลิเวอร์พูลก็กลับมาชนะในลีกนะครับในรอบ3นัดแล้วก็ขยับหนีเชลซีเป็น4คะแนนและเตะน้อยกว่าอีก1เกมนั่นคือบทสรุปนะครับที่ลิเวอร์พูลทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ในเกมบุกไปเอาชนะสเปอร์ได้สำเร็จนะครับ โมซาร่าทำสถิติก่อนปีใหม่ก่อนจบครึ่งฤดูกาลในฤดูกาลนี้ด้วยกันยิงเกิน10ประตูและแอสซิสต์เกิน10ประตูทำได้สำเร็จ นะครับเป็นครั้งที่4ในเป็นฤดูกาลที่4ของเขาเองกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากๆและฤดูกาลนี้มันร้ายแรงตรงที่ว่า บางโมเนี่ยทำได้ก่อนที่จะปีใหม่ด้วยซ้ำเฮ้ยโอ้โหฟอร์มอะไรมันจะสุดยอดไปขนาดนั้นนะครับกับปีกวัย30กว่าละ33แล้วสำหรับของโมซาร่ามองไปถึงการต่อสัญญาที่มิสวินเองก็เคยนำมาคุยเรื่องของสัญญาที่มันยังดูไม่ลงตัวของโมซาร่าต้องการ 2-3 ปีขึ้นไปเพื่อความอบอุ่นใจกับสัญญาแทบจะสุดท้ายในชีวิตกับเม็ดเงินที่มันสูงหน่อยนะครับแต่ลิเวอร์พูลจะให้ได้แค่ปีต่อปีนะครับแต่โชว์ฟอร์มอย่างนี้แล้วแสดงให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยกูนี่แม่งของจริงมึงยังไม่ให้อีกเหรอ2ปีหรือ3ปีให้มันจบไปแล้วกูจะได้อำลาที่นี่อย่างมีความสุข happy ending กันทั้งหมดหลายครั้งไม่อยากให้ไปมองในเรื่องของทางธุรกิจแต่ว่าลิเวอร์พูลยังไม่ทำแบบนั้นเดี๋ยวรอดูหลังปีใหม่ครับสัญญาของบางโมควรจะต้องออกมาแบบชัดเจนนะเพราะไม่อย่างนั้นนะครับบางโมสามารถที่จะเซ็นกับทีมอื่นแบบกดบอสแมนหรือว่าจะเป็น free agent ในอีก6เดือนข้างหน้าได้นะครับสรุปตารางนะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลครับ5อันดับแรกพอนะไม่ไปไกลหลังจากนั้นละจะไม่พูดถึงทีมอื่นอีกแล้วนะลิเวอร์พูล16นัดมี39คะแนนนำเชลซีถึง4แต้มนะครับเชลซี17นัด35คะแนนอาร์เซนอล17นัด33คะแนนฟอเรสต์17นัด31คะแนนและบอร์นมัธ17นัด28คะแนนฟอเรสต์กับบอร์นมัธอยู่ใน top five ครับประเด็นสำคัญหลังจากนี้อีก3เกมในช่วง Boxing Day จะเป็นจุดเปลี่ยนจุดตายหรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นว่า ลิเวอร์พูลจะไปยาวๆอาร์เซนอลกลับมาได้ไหมซิตี้จะแฟบขึ้นลิฟต์กลับมาหรือจะเกิดอะไรขึ้นบ้างใน3เกมนี้กับช่วง Boxing Day หันหรือโหดทุกสัปดาห์ทุกปีนะครับที่พรีเมียร์ลีกไม่หยุดเล่นในช่วงปีใหม่มักจะเกิดอะไรขึ้นมากมายมิสวินย้อนกลับไปปีที่แล้วให้ฤดูกาลที่แล้วให้ก็ได้ว่าอาร์เซนอลหลุดโค้งในการแพ้3นัดในช่วง Boxing Day ในช่วงธันวาคมนี่แหละนะครับและก็หลุดโค้งในการลุ้นแชมป์กับทางด้านของแมนซิตี้ไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นปีนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างลิเวอร์พูลสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้คือยังไม่ประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บแบบยาวๆอ่ะและผู้เล่นหลักๆไม่บาดเจ็บอ่ะนะครับหลายคนก็บอกว่าฟันไดมันยังอยู่โมซาลาห์ยังไม่เจ็บเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลแทบยังไม่เจอปัญหาในฤดูกาลนี้กับเกมที่มันเล่นหนักๆมาตลอดและ3เกมติดใน Boxing Day จะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลครับก็ไปลงรายละเอียดนิดนึงครับแตะหลังเกมหน่อยสำหรับอาร์เน่สล็อตเองแล้วก็อังเก้นะครับหลังจากที่โอ้โหสองคนแม่งเป็น entertainer ฟุตบอล9ประตูใน1เกมนะครับกับเกมคุณภาพแหละแม้ว่าจะจบลงด้วยความปราชัยของเจ้าบ้านสเปอร์ก็ตามนะครับแต่อาร์เน่สล็อตครับพี่แกจวกลูกทีมยับเลยครับโดยเฉพาะเกมรับนะครับที่พลาดท่าเสียให้กับสเปอร์ถึง3สกอร์หรือ3ประตูครับอาร์เน่สล็อตบอกว่าไม่ควรประมาทสเปอร์แบบนั้นแม้ว่าสกอร์นำห่างแล้วนะครับโดยอาร์เน่สล็อตให้คำแบบนี้นะบอกว่านักเตะก็ตัวเดิมคุณภาพแบบเดิมแต่กลับคิดว่าไม่ต้องทำงานหนักอีก10หรือ15นาทีและเมื่อไม่คิดว่าจะทำงานหนักพวกเขาก็โดนสเปอร์ลงโทษทันทีครับยังดีที่ว่าช่วงท้าย ลิเวอร์พูลเองมายิงปิดฉากลูกที่6นะครับให้ดูสกอร์มันห่างนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องถือว่านี่เป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งของสเปอร์เลยทีเดียวพร้อมชมสเปอร์ด้วยนะครับว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพในการยิงประตูหากว่าแนวรับของเราให้โอกาสนะครับแล้วก็ถ้าไม่เต็มที่แบบนี้ตลอดทั้งเกมครับก็จะทำให้การเจอกันครั้งต่อไปลิเวอร์พูลอาจจะปราชัยต่อสเปอร์ได้ขณะที่อังเก้พอสเซโคกูก็ออกมายอมรับแบบแมนๆครับว่าลิเวอร์พูลแข็งแกร่งเกินไปเกินกว่าที่สเปอร์จะสู้ได้ในเกมนี้และปฏิเสธที่จะไม่โทษว่าทีมนั้นขาดผู้รักษาประตูมือหนึ่งและกองหลังตัวหลักอย่างคริสเตียนโรเมโรมิกกี้ฟาเดอร์เฟนนะครับรวมไปถึงมือหนึ่งอย่างกิเยเม่วิคาริโอที่พลาดการลงสนามในเกมนี้ครับและนี่คือนะครับความเคลื่อนไหวทั้งหมดแล้วกันครับหลังเกมจากพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมิสวินนำบทสรุปทั้งหมดนะครับตารางคะแนนรวมถึงมีแถมสัมภาษณ์ของอาร์เนสล็อตกับอังเก้ปอสเซโคกูให้ด้วยนะในคลิปนี้เพราะฉะนั้นนะครับแม้ว่าจะไม่มีฟุตบอลนะครับให้ติดตามกันแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับฟังกันเพลินๆตรงนี้นะครับกับทุกอย่างของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและกำลังจะเดินหน้าเข้าสู่นะครับ3นัดฮาลือโหดในช่วง Boxing Day แล้วก็ปีใหม่ต่อไปครับสำหรับ คลิปนี้นะครับมิสวินก็คงจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรอติดตามวิเคราะห์วิจารณ์กันไปนะครับรวมไปถึงนอกเหนือจากของมิสวินแล้วก็จะมีมิสเตอร์ลัคกี้แมนด้วยนะครับแล้วก็ข่าวสารความเคลื่อนไหวแบบนี้เจอกันที่นี่เหมือนเดิมครับที่ช่องทีเด็ดมิสเตอร์วินนะครับสามารถที่ add ไลน์เข้ามาร่วมกลุ่มกันที่ไลน์แอดที่ @บอล456นะครับก็ add ไลน์เข้ามาได้คลิปนี้มิสวินลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ